สื่อการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุราษฎร์ธานี วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันเริ่มจากหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ค่ะ สิ่งรอบตัวเราค่ะ สิ่งรอบตัวเรา สิ่งมีชีวิตรอบตัวเรานะคะ มีสิ่งต่างๆมากมายนะคะ ทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตที่อาศัยอยู่รวมกัน จะมีการดำเนินชีวิตและลักษณะการเป็นอยู่ที่แตกต่างกันค่ะ จากภาพนะคะ นักเรียนเห็นภาพนี้ไหมคะ ให้ teacher นักเรียนสังเกตภาพนะคะว่าในภาพนี้นะคะ มีสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตอะไรบ้างค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ มีกบ เห็นกบไหมคะ อันนี้เป็นกบนะคะ ดอกบัว ขอนไม้ เต่า ภูเขา นก ดวงอาทิตย์ กวาง และต้นไม้ค่ะ และยังมีสิ่งต่างๆอีกมากมายนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ล้วนแต่อยู่รวมกันนะคะ ที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ซึ่งจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่ว่าสิ่งนั้นนะคะ จะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของประเภทของสิ่งรอบตัวเรากันเลยค่ะ สิ่งรอบตัวเรา สิ่งรอบตัวเรานะคะ จะแบ่งเป็น2ประเภทค่ะ ก็คือสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตรอบตัวเราก็จะแบ่งเป็น2ประเภทเหมือนกันค่ะ ก็คือ 1 สิ่งมีชีวิตที่เป็นพืช 2 สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตรอบตัวเรานะคะ ก็แบ่งเป็น2ประเภทเช่นกันค่ะ ก็คือ 1 สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดจากธรรมชาติ 2 สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ สิ่งรอบตัวเราค่ะ จากที่กล่าวมานะคะ สิ่งรอบตัวเราจะแบ่งเป็น2ประเภท 1 ก็คือสิ่งมีชีวิต living thing สิ่งมีชีวิตก็จะแบ่งย่อยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืช แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ค่ะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ 1 สิ่งมีชีวิตจะสามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ค่ะ 2 มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เช่นนะคะ ดอกทานตะวันจะตอบสนองต่อแสงโดยการหันดอกเข้าหาดวงอาทิตย์เสมอค่ะ 3 สามารถสืบพันธุ์และมีลูกได้ 4 สิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโต 5 สิ่งมีชีวิตมีการขับถ่าย 6 มีการหายใจ 7. ต้องการอาหารและน้ำค่ะ 2 นะคะ สิ่งไม่มีชีวิต non living thing สิ่งไม่มีชีวิตก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภทเช่นกันค่ะ ก็คือ 2.1 สิ่งไม่มีชีวิตตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น ดวงอาทิตย์ ก้อนหิน น้ำตก เป็นต้นค่ะ 2.2 สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น รถ ดินสอ สมุด โต๊ะ เป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูตารางเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตกันค่ะ เริ่มจากสิ่งมีชีวิตก่อนเลยนะคะ สิ่งมีชีวิต 1 ก็คือเคลื่อนไหวได้ 2 ต้องการอาหารและน้ำ 3 มีการหายใจ 4 ขับถ่ายได้ 5 เจริญเติบโตได้ 6 สืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ และ 7 ค่ะ มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก็จะมีลักษณะตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตค่ะ ก็คือ 1 เคลื่อนไหวไม่ได้ 2 ไม่ต้องการอาหารและน้ำ 3 ไม่มีการหายใจ 4 ขับถ่ายไม่ได้ 5 เจริญเติบโตไม่ได้ 6 สืบพันธุ์และมีลูกไม่ได้ และสุดท้ายค่ะ 7 ไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าค่ะ จากที่เราเรียนมานะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ก็คือสิ่งรอบตัวเรา สิ่งรอบตัวเราเราสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ สิ่งรอบตัวเราจะแบ่งได้เป็น 2 ประเภทค่ะ ก็คือ 1 สิ่งมีชีวิต 2 สิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตก็จะแบ่งได้เป็น 2 ประเภทเหมือนกันค่ะ ก็คือ 1 สิ่งมีชีวิตที่เป็นพืช 2 สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ค่ะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภทเหมือนกันค่ะ 1 ก็คือสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดจากธรรมชาติ 2 ก็คือสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น ส่วนลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ ต้องการอาหารและน้ำ มีการหายใจ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ และก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ค่ะ ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ก็จะไม่มีลักษณะดังกล่าวค่ะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดทดสอบความรู้หลังเรียนกันนะคะ คำถามข้อที่ 1 ค่ะ เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ ต้องการอาหารและน้ำ มีการหายใจ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ โจทย์ถามว่าข้อความดังกล่าวเป็นลักษณะสำคัญของข้อใดค่ะ 1. คุณครู หมวก 2. วัว ลิง 3. ดิน หิน มาช่วยกันหาคำตอบกันค่ะ คำตอบก็คือวัวและลิงค่ะ วัวและลิงนะคะ ก็คือมีลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตได้แก่เคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้ ต้องการอาหารและน้ำ มีการหายใจ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ได้ และก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ กวาง สิงโต นก มีลักษณะสำคัญตามข้อใด 1. ขับถ่ายไม่ได้ 2. ไม่ต้องการอาหารและน้ำ 3. สืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ เรามาช่วยกันหาคำตอบกันค่ะ คำตอบก็คือข้อที่ 3 ค่ะ สืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ เพราะว่านะคะ กวาง สิงโต และนก จัดเป็นสิ่งมีชีวิต ซึ่งมีลักษณะสำคัญได้แก่ เคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้ ต้องการอาหารและน้ำ มีการหายใจ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ค่ะ ต่อไปค่ะ มาพิจารณาตัวเลือกต่อไปนี้นะคะ ใช้ตอบคำถามข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 4 ค่ะ A ชิงช้า B ร่ม C กระดาน D ลิง E ช้าง F ต้นมะม่วง G รถไฟฟ้า H หนังสือวิทยาศาสตร์ I ต้นเข็ม J เสาธงค่ะ จากคำถามข้อที่ 3 นะคะ ถามว่าข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเคลื่อนที่ได้ ข้อที่ 1 A และ B ข้อที่ 2 D และ E ข้อที่ 3 G และ J ค่ะ เรามาช่วยกันหาคำตอบกันค่ะ คำตอบก็คือ ข้อที่ 2 ค่ะ D และ E ค่ะ D และ E ก็คือช้างและลิงนะคะ จัดเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์ สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ถ้าใช้ลักษณะภายนอกเป็นเกณฑ์ สิ่งมีชีวิตข้อใดจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับดอกบัว ต้นกล้วยไม้ และต้นหญ้าค่ะ ข้อที่ 1 F และ I ข้อที่ 2 G และ H ข้อที่ 3 B และ C ค่ะ มาช่วยกันหาคำตอบกันค่ะ คำตอบก็คือ ข้อที่ 1 ค่ะ F และ I ค่ะ F และ I นะคะ ถ้าใช้ลักษณะภายนอกเป็นเกณฑ์ ต้นมะม่วงและต้นเข็ม จัดเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืช ดังนั้นจึงจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับดอกบัว ต้นกล้วยไม้ และต้นหญ้าค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อใดเป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิต A สุนัขวิ่งไล่แมว B แมวคลอดลูก 3 ตัว 1. เฉพาะข้อ A 2. เฉพาะข้อ B 3. ทั้งข้อ A และข้อ B ค่ะ มาช่วยกันหาคำตอบกันค่ะ คำตอบก็คือข้อที่ 3 ค่ะ ทั้งข้อ A และข้อ B สุนัขวิ่งไล่แมวนะคะ แสดงลักษณะของสิ่งมีชีวิตคือการเคลื่อนที่และการเคลื่อนไหว และแมวคลอดลูก 3 ตัวนะคะ แสดงถึงลักษณะของสิ่งมีชีวิตคือการสืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ค่ะ ข้อที่ 3 จึงเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ขอจบการเรียนรู้ในหน่วยที่ 1 เรื่องของสิ่งรอบตัวเราเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งต่อไปค่ะ เรามาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ เรื่องของชีวิตพืชค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ